วันเกษียณหมุนเวียนมาบรรจบ วาระครบ หกสิบ ปีอีกสมัย เรือลำน้อยคอยนำพาศิษย์ก้าวไกล ด้วยหัวใจเมตตารักและหวังดี กาลเวลานำพาครูถึงฝั่งฝัน อภิวันท์บูชาครูเป็นสุขศรี น้อมรำลึกครูผู้สร้างคุณความดี ครูผู้มีจิตวิญญาณความเป็นครู นางบุศราเกตทอง เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันสมรสกับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธานีเกตทอง ประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยจุฬาภรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ มีบุตรหนึ่งคน ได้แก่ พันตำรวจตรี ดอกเตอร์ทีเกตทอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการแนะแนว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านหนองบัว อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูผู้สอนโรงเรียนวัดท่าทอง เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน นางปิยรัตน์ดีศรี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันสมรสกับนายศักดิ์ชัยดีศรี ข้าราชการบำนาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ มีบุตรธิดาสองคน ได้แก่ นายธนานุวัฒน์ดีศรี และนางสาววนัสนันดีศรี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาชีววิทยา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูผู้สอนโรงเรียนวัดท่าทอง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน สิบสอง วัน ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงเรียนวัดท่าทองนั้น ครูทั้งสองท่านได้มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการทำงาน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและความเมตตา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่น ทุ่มเทเสียสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ พร้อมทั้งเสียสละเวลา อุทิศตนจนสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน โดยการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ในกิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม และกิจกรรมการแข่งขัน การประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก นอกจากนี้ ครูทั้งสองท่านยังเป็นผู้มีอัธยาศัยดี มีน้ำใจ เป็นที่รักของนักเรียน รวมถึงผู้ปกครองและคนในชุมชนอีกด้วย
อัครพงษ์ เมธวันได้
คืออะไรครับ
อะไรนะคะ
คืออะไรครับ
ครูถามว่า สสารเนี่ยเมื่อกี้ครูก็อธิบายแล้วสสารเนี่ยนอกจากมีน้ำมีอากาศมีคน มีนก มีคอม มีหนังสือมีสมุดมีดินสอปากกาแล้วอะไรเป็นสสารอีกหนูมองรอบๆอ้าวเออเธอต้องฟังครูสิเธอไม่ฟังเธอก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
โทรศัพท์
อ่ะเพราะฉะนั้นสสารนะคะก็คือหนึ่ง สัมผัสได้ สองมีน้ำหนักสามต้องการที่อยู่ นะคะนั่นคือคุณสมบัติของสสาร
แม่ของแม่
ก็เรียกว่า grandmother นะคะ ทั้งด้านพ่อด้านแม่ก็เรียกว่า grand นะคะ grandmother grandfather เหมือนกันนะคะแปลได้ทั้งเป็นเป็นเป็นตาและยายนะคะเอ้ยตาและปู่คำเดียวกันคือ grandfather แล้วก็ส่วนยายกับย่าก็คือคำว่า grandmother บางครั้งเราใช้คำเรียกว่าปู่กับย่า ปู่กับย่าสองคนเลยเนี่ย เราจะเรียกอะไร เราก็เรียกว่า grandparents นะคะ grandparents ปู่ย่า
เรียนท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านคุณครูที่เคารพรักสำหรับวันนี้โรงเรียนวัดท่าทองได้มีโอกาส แสดงมุทิตาจิตให้กับคุณครูทั้งสองท่านของโรงเรียนวัดท่าทอง คือคุณครูบุศราเกตทองและคุณครูปิยรัตน์ดีศรีซึ่งในปีนี้ได้กำหนดครบวาระเกษียณอายุราชการทั้งสองท่าน ซึ่งโดยปกติเนี่ยเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมของโรงเรียนวัดท่าทองเนี่ยเราจะแสดงมุทิตาจิตกันเดินทางศึกษาดูงานด้วยแล้วก็เป็นการแสดงศึกษาเป็นการแสดงมุทิตาจิตด้วยแต่ด้วยปีนี้สถานการณ์โควิดค่อนข้างรุนแรงโรงเรียนวัดท่าทองโดยพวกเราเนี่ยเหล่าพี่เหล่าน้องและไม่มีพี่และเพราะพี่ทั้งสองท่านได้เกษียณน้องทุกคนในโรงเรียนวัดท่าทองเนี่ยได้แสดงความมุทิตาจิตให้กับท่านคุณครูทั้งสองท่านคือพี่บุษราและพี่ปิยรัตน์เนี่ยที่วันนี้เราก็จัดงานแสดงมุทิตาจิตที่โรงเรียนของเราซึ่งน้องๆทุกคนมีความเต็มใจและมีความผูกพันกับพี่ทั้งสองท่านเป็นอย่างดีและพร้อมที่จะแสดงมุทิตาจิตให้พี่ทั้งสองท่านอย่างเต็มที่ได้แสดงถึงความรักความผูกพันที่มีต่อกันเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่พวกเราเหล่าชาวท่าทองโรงเรียนวัดท่าทองได้แสดงมุทิตาจิตให้กับพี่ทั้งสองท่านกับผมเองในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนและเป็นผู้นำของโรงเรียนวัดท่าทองก็ขออนุญาตได้แสดงมุทิตาจิตให้กับพี่ทั้งสองและขอให้พี่ทั้งสองประสบความสำเร็จมีความสุขในช่วงชีวิตต่อไปก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยตลอดไปและอยู่เป็นร่มโพล่มไทรเป็นที่ปรึกษาของพวกเราคณะครูโรงเรียนวัดท่าทองต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูวิลาวัลย์พลสา เป็นตัวแทนของสายชั้นปฐมวัย ที่จะมากล่าวคำรู้สึก ที่มีต่อคุณครูบุษราเกตทอง และคุณครูปิยรัตน์ดีศรี ซึ่งที่จะเกษียณอายุราชการ รู้สึกจะสับสน มีทั้งยินดี เสียดาย รู้สึกอยากขอบคุณ พี่ทั้งสองท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ดี มีคุณภาพ ส่งลูกศิษย์ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต มากมายหลายร้อยคน จนถึงเส้นชัยที่ภาคภูมิใจของท่านทั้งสอง พี่ทั้งสองท่าน เป็นผู้มีประสบการณ์ มีความสามารถทำได้ทุกอย่าง แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง จนนำพาให้โรงเรียนของเรามีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของหน่วยงาน และก็ชุมชน พี่ทั้งสองท่าน เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ เป็นที่ปรึกษาของน้องๆ จนได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้อำนวยการ จนทำให้อุปสรรคต่างๆ ที่มีทั้งหมดคลี่คลายลง สุดท้ายจึงขออวยพร ให้พี่ทั้งสองท่านจงมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปหลังเกษียณอายุราชการ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง สดชื่น อยู่กับลูกหลานครอบครัวไปนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติให้มาเป็นตัวแทนในครูสายชั้นระดับประถมศึกษา เพื่อแสดงมุทิตาจิตกับคุณครูบุษรา และคุณครูปิยรัตน์เนื่องในโอกาสเกษียณ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแสดงความขอบคุณสำหรับพี่ๆทั้งสองท่านที่ได้อุทิศตนเป็นคุณครูที่ทุ่มเทให้ความรู้กับเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนวัดท่าทอง รู้สึกเสียดายมากที่คุณครูทั้งสองท่านจะต้องเกษียณจากที่ได้ทำงานร่วมกันมา คุณครูทั้งสองท่านเป็นครูที่มีจิตวิญญาณ มีความเป็นครูอย่างแท้จริง แม้กระทั่งใช้เทคโนโลยีในการสอนออนไลน์ ถึงแม้ท่านจะใกล้เกษียณแล้ว แต่ท่านก็ยังทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อจะสั่งสอนนักเรียนไม่ให้เสียโอกาส ในโอกาสที่เป็นตัวแทนของน้องๆ ที่เป็นคุณครูสายชั้นระดับประถมศึกษา ขอแสดงความขอบคุณและขอให้ท่านอาจารย์บุษรา และท่านอาจารย์ปิยรัตน์นะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยโปรดดลบันดาล ให้ชีวิตหลังเกษียณของท่านทั้งสอง มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และหวังว่าท่านทั้งสองก็ยังไม่ทิ้งโรงเรียนวัดท่าทอง จะยังคงมาเยี่ยมเยียนพวกเราอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอุบลรัตน์หงประภาวงศ์ค่ะ เป็นตัวแทนของคุณครูสายมัธยมนะคะ วันนี้มีโอกาสที่จะมาแสดงความรู้สึกต่อคุณครูผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนเรานะคะ คุณครูท่านแรก คุณครูบุศราเกตทอง ท่านที่สอง คุณครูปิยรัตน์ดีศรีค่ะ ท่านทั้งสองเปรียบเหมือนพี่เหมือนเพื่อน จากที่ทำงานอยู่ร่วมกัน มีความสัมพันธ์ด้วยดี เปรียบเสมือนเราเป็นพี่น้องกันเลยค่ะ ท้ายนี้ขอมอบบทกลอนเล็กๆไว้สำหรับท่านนะคะ เกษียณอย่างสุขสันต์ ขอให้ท่านนั้นสดใส อย่าได้กังวลใจ การจากไปคือเวลา คุณความดีที่ก่อสาร ดลบันดาลถึงภายหน้า น้อมองค์เทพเทวา ขอพรมาพาสุขใจ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมนัสนันท์ อ่ำทอง เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดท่าทอง วันนี้ดิฉันมีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวความรู้สึกที่มีแต่คุณครูบุษราเกตทอง หนูขอขอบพระคุณคุณครูบุษราเกตทอง ที่คอยดูแลพวกเราทุกคนในโรงเรียนเป็นอย่างดี และคอยอบรมสั่งสอนให้พวกเราเป็นคนดี และที่สำคัญคุณครูมีความมุ่งมั่นในการสอน โดยเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์ ทำให้พวกเราได้มีความรู้ในการทำกิจกรรมการทดลอง และกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ หนูขอขอบพระคุณคุณครูมากค่ะ และเนื่องในโอกาสที่คุณครูจะเกษียณในปีนี้ หนูขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรง และมีความสุขตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ
มุทิตาจิตแด่คุณครูผู้เกษียณ ธูปแพเทียนพนมก้มกราบไหว้ รำลึกถึงพระคุณอบอุ่นไอ รวมสายใยดวงจิตศิษย์ท่าทอง สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชญนุชเกิดมั่น เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นตัวแทนของนักเรียนสายชั้นมัธยม วันนี้จะมาขอกล่าวความรู้สึกต่อคุณครูทั้งสองท่านที่จะเกษียณอายุราชการด้วยค่ะ คุณครูบุษราเกตทอง คุณครูท่านนี้มีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูบุษรามีนิสัยที่เด็ดเดี่ยว เพื่อนๆและดิฉันไม่กล้าค้างงานในวิชาคุณครู และเกรงกลัวในคุณครูท่านนี้มาก คุณครูท่านที่สอง คุณครูปิยรัตน์ดีศรี คุณครูท่านนี้มีความสามารถและความเชี่ยวชาญในด้านภาษาอังกฤษ และวิชาการงานอาชีพ เช่น งานเย็บปักถักร้อย ลูกศิษย์สนุกสนานไปกับการอบรมของท่าน และสามารถพูดตอบโต้ทำให้คุณครูท่านนี้ต้องคอยหมั่นสอนนักเรียนให้มากยิ่งขึ้น ณ วันเวลานี้ ดิฉันในตัวแทนของนักเรียนสายชั้นมัธยมศึกษาขออภัยคุณครูทั้งสองท่าน ถ้ามีศิษย์คนไหนได้ล่วงเกินทั้งกายวาจาใจ ขอให้ท่านโปรดเมตตาและให้อภัยลูกศิษย์ด้วยค่ะ และขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดอภิบาลปกป้องคุ้มครองคุณครูทั้งสองท่านนี้ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเทอญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูแจ๊ส ในวาระที่ครูแจ๊สเกษียณอายุราชการ ขอให้ดำเนินชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ
ครูเอิร์ธครับจะให้ผมสัมภาษณ์สดๆเลยหรือครับจะดีเลยครับครูเอิร์ธถ้าครูเอิร์ธต้องการเอาเอาก็เอาครับผมมาพร้อมแล้วเอิร์ธว่างหรือยังครับพร้อมยังครับหนึ่งสองสาม ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมรับฟังเอิร์ธทีวีครับ ในงานกสินารัยของ อาจารย์บุษราเกตทองครับ ซึ่งงานนี้ได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนจากผู้บริหาร คณะครู กรรมการสถานศึกษาจากโรงเรียนวัดท่าทองครับ ผมขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับ ชีวิตของอาจารย์บุตรสั้นๆครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ เบื้องหลังนะครับ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กๆนะครับมีด้วยกัน สามพ่อแม่ลูกครับ ผมนั้นเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ในตำแหน่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับ แล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์ประจำ อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับ ในตำแหน่ง ประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูนะครับส่วนผู้เกษียณนะครับคืออาจารย์บุษราเกตทองนะครับ ตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวครับ <laughs> ครอบครัวของเราทั้งสามคนพ่อแม่ลูกมีวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันสักคนเลยนะครับเอ่อเช่นเรื่องการกินอยู่ นะครับเรื่องอาหาร นะครับอาจารย์บุษราก็จะกินอาหารไทย มะระนะครับ ส่วนผมก็จะชอบอาหารประเภทอีสาน ส่วนลูกชายก็จะชอบอาหารฝรั่ง นะครับ สำหรับงานอดิเรกนะครับอาจารย์บุษราก็จะชอบปลูกต้นไม้ นะครับปลูกทั้งวันทั้งคืน นะครับต้นไม้ที่ปลูกก็เป็นประเภท ต้นไม้ที่กินได้ ส่วนผมก็จะชอบรดน้ำต้นไม้และต้นไม้ที่ชอบก็ จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ รายการทีวีก็เช่นกันครับ อาจารย์บุษราจะดูช่อง ยี่สิบเก้า หรือไม่ก็ Netflix ส่วนผมจะดูหนังไทยครับ ช่องสาม นะครับ อาจารย์บุษราชอบอยู่บ้าน ผมชอบเที่ยวนะครับ ตอนเช้าอาจารย์บุษราก็จะต้องตักบาตรทุกเช้าตื่นมาตั้งแต่ตีห้า ส่วนผมตื่นสายครับ เกือบเกือบเจ็ดโมงแปดโมงนะครับ ส่วนอาจารย์บุษรานะครับ เป็นครูมา สี่สิบปีแล้วครับ สมควรได้รับการพักผ่อนได้แล้วครับ ซึ่งขณะที่เขาเป็นครูอยู่ที่วัดท่าทองนะครับ ผมสังเกตเห็นนะครับ เขาเหนื่อยมากนะครับ เขาทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ ปัจจุบันยิ่งสอนออนไลน์อยู่นะครับ ซึ่งอาจารย์บุตรคุยกับผมว่า และสัญญาว่าเมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ตอนนี้ผมก็รอเขาอยู่นะครับ รอวันที่เขาจะเกษียณอายุราชการนะครับ ท้ายสุดก็อยากจะพูดกับอาจารย์บุษรานะครับว่า รักเธอและก็รักตลอดไป จุ๊บๆครับ รออยู่นะครับ ไปเที่ยวกัน สวัสดีครับ
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต